เนื่องด้วยพฤติกรรม เนื่องด้วยอาหารหรืออะไรหลาย ๆ อย่างของสมัยเนี่ยนะครับ ปกติเราไปเดินห้างแล้วเป็นไงฮะโอ้ของกินมันแบบยั่วยวนมากเลย เนื่องจากสิ่งล่อหน้าล่อตามันเยอะ แล้วก็พฤติกรรมของคนในเมืองอ่ะคือเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอ่ะอยู่แต่ในรถอยู่แต่ที่ทำงานอยู่แต่ในห้างนะฮะเนี่ยฮะเป็นที่มาว่าทำไมคนถึงป่วยเยอะขึ้นนะฮะหลายคนคงผ่านการลดน้ำหนักกันมาหลายรอบแล้วนะฮะผมเข้าใจเพราะส่วนตัวผมก็ลดน้ำหนักมาหลายรอบจริงๆนะครับหัวใจก็คือการควบคุมอาหารง่ายๆเลยนะฮะผมแนะนำอย่างเดียวคือปรับเรื่องการกินนะฮะไม่แนะนำให้อดอาหารควบคุมอาหารเป็นหลักถูกไหมฮะส่วนอาหารเสริมนะครับก็เป็นตัวช่วยเหมือนการออกกำลังกายนี่แหละฮะมันทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น
ควบคุมอาหารแล้วก็ดูแลสุขภาพควบคู่กับการทานตัวนี้นะคะ จะเห็นผลแบบชัดเจนมากเลยค่ะ
อาหารเสริมของโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยข้อได้เปรียบก็คือเราจะให้ลูกค้าเนี่ยบริโภคในสิ่งที่ มีคุณภาพแล้วก็ถ้าทานไม่ได้เราก็จะแจ้งเลยครับว่าทานไม่ได้นะครับเช่นถ้าผู้ป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังหรือว่าตั้งครรภ์อยู่ไฮโปไทรอยด์อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ทานไม่ได้เราก็จะแจ้งลูกค้าเลยครับว่าไม่สามารถทานได้
นึกค่อนข้างมั่นใจกว่า 34 ปีที่โรงพยาบาลยันฮีเกิดขึ้นมาคือชื่อนี้การันตีอยู่แล้วค่ะว่าผลิตภัณฑ์จะต้องดีสูตรทุกตัวอาหารเสริมหรือว่าสกินแคร์เนี่ยคิดค้นโดยแพทย์เฉพาะทางเรามีขั้นตอนตั้งแต่ต้นทางที่เป็นแพทย์เป็นคนคิดเลยค่ะการตลาดและดูแล ด้วยแพทย์อีกทีนึงคือเป็นอาหารเสริมที่เราสามารถทานและปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางได้ตลอดเวลาอาหารเสริมหรือว่าผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเนี่ยคือมันเยอะมากจริงๆค่ะนอกจากความจริงใจที่ทางโรงพยาบาลยันฮีมีให้นะคะก็ยังให้ความเชื่อใจคือคุณสามารถทานอาหารเสริมได้อย่างสนิทใจเลยว่าแบบปลอดภัยแน่นอนค่ะแล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบเป็นธรรมชาติค่อยเป็นค่อยไป
การที่เราอยากจะมีสุขภาพที่ดีคือ mindset ของตัวเราเองฮะถ้าเราอยากจะสุขภาพแข็งแรงเราต้องปรับที่ตัวเราเองก่อนแต่พวกอาหารเสริมเป็นตัวช่วยฮะตัวช่วยที่จะทำให้สุขภาพที่เราหวังไว้เนี่ยมันถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น